สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ คนบ้านะครับ วันนี้ก็ พามา จะเที่ยว ก็รอบนี้ก็จะคงจะไม่ตัดแล้วยานี่ก็จะเป็นการใช้ยาฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืชอย่างเดียวเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกเฉอะแฉะมีพวกบงพวกบอลเนี่ยมันก็ คันนะครับ ตัดแล้วคัน ขาม ขาม มาดู มานี่ มามามา มานี่ ทางน้ำไหล นั่นนี่ก็จะเป็น ลิ้นจี่ จักรพรรดิ แต่คงไม่ใช่จักรพรรดิแล้วมาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นยาจก นี่ก็เป็น ปลูกใหม่ไม่รู้เป็นอะไร ใบออกเหลืองๆเหมือนขาดสารอาหารขาด แร่ธาตุอาหารเสริมอาหารรอง หรืออย่างไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยแตก อันนี้ก็เริ่มจะแตกใบอ่อนแล้ว แต่ถือว่าพอได้ เดี๋ยวรอฝนแรงๆก่อนจะจัดยาฆ่าหญ้านะ อันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเหนือเมฆ สีเหลืองกับสีเขียว จำสูตรไม่ได้ผสมกันเลย แล้วก็เลยผลออกมาก็เป็นแบบนี้ ใบแตก สวยงาม อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหนือเมฆ เขียวกับเหลือง โอ้ มีเพี้ยอีก วันนั้นเพิ่งพ่นเพี้ยไปนี่ เห็นเพี้ยไหมครับ เพี้ยไก่แจ้ โอ้ เพิ่งพ่นไปสองวันเอง แสดงว่า สงสัยจะมีการดื้อยาเกิดขึ้นแล้ว ต้นแงะครับ ต้นแงะ อันนี้ก็น่าจะเป็น จำไม่ได้ว่าเป็นหลง หลงลับแล หรืออย่างไรก็ไม่แน่ใจ พอลูกออกมาเหมือนพวงมณีครับ เม็ดใหญ่ ลูกเล็ก หรือว่าดูแลไม่สมบูรณ์ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ พอได้ สี่ห้าลูกปีแล้ว อันนี้ก็แตกใบอ่อน แตกใบอ่อนมาก็มี เพี้ยไฟลงอีกแล้ว อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ส่วนอันนู้นก็ยังรกอยู่มันมีโครงการอยู่ในใจอะแต่ไม่มีทุน อันนี้ก็ปลูกใหม่เลย เป็นตอครับ ตัดออก เนื่องจาก มี อะไรลงก็ไม่รู้ มาดูมุมสูงกันบ้าง อันนี้ ครับ อันนี้ เร็ว โอ้ไปละดูไม่ทัน อันนี้ก็ตัด ตัด ตัด มันไม่ค่อยโตไง เลยต้องตัดกิ่งเงาะออก เพราะว่ากิ่งเงาะมัน ไปบังแสงไง เลยไม่ได้ทำ รับการสังเคราะห์แสงฮะ อันนี้ก็เป็นแบบสายธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย รักษาตามอาการไปเรื่อย เห็นไหมครับ ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มานี่ครับ ดู ดูมัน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  เห็นไหม อันนั้นก็พึ่ง ต้นอินทรีย์นั้นก็ พึ่ง ปอกเปลือกไปเมื่อวาน เพราะว่าจะลงเพิ่มอีก ได้สักสองต้น ก็จะสวยงาม มีแผนหมดแล้วครับแผนทุกแผนมันอยู่ในใจหมด แต่ไม่มีทุน ไม่มีเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้แม่ก็ เริ่มแก่ชราแล้วนะครับก็เลย สงสารแกก็เลย ทำบ้างไม่ทำบ้าง อันไหนยังไงก็ลูกทำ แตกใบอ่อน เป็นเพราะไอ้นี่ เอ แมลงมันลงด้วยไงมันก็เลยแบบมีปัญหาในเรื่องของ ใบเสียใบไม่สวย มันก็เลย สะสมอาหารไม่ค่อยได้ เดินดูไปเรื่อยๆมีต้นส้มออกส้มโออะไรบ้าง ก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้จะปลูกอย่างเดียว อนาคตข้างหน้าก็คง มันจะมีอะไรหลายๆอย่าง ปลูก ปลูกอย่างเดียวก็เบื่อไง เราก็อยากมีรายได้ ไม่มากก็น้อย หรือไม่น้อยก็มากอะส่วนมากก็ ก็เน้น เน้นแบบ แจกบ้างอะไรบ้าง มันก็เลย ไม่ได้ร่ำรวยเขาหรอก ก็ ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุข เพื่อที่จะไม่ทุกข์ก็พอ ชุดนี้ก็ เริ่มทยอยปลูกปลูกใหม่เรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยแล้ว ไม่รู้ มีเวลาบ้างไม่มีบ้าง ทำทำหยุดหยุด อันนี้ก็จะลงได้อีกลงได้อีกสามต้นเลยนะครับนี่ แต่ยังไม่พร้อมลงครับช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่ว่าใช้ในการ สูบทุเรียน สูบรดน้ำทุเรียน เมื่อวานนั้นก็มาตกปลาในบ่อนี้ได้ สมมุติว่าตกวันนี้ตอนบ่าย แต่ แต่เบ็ดมันติดสายมันติดปลาอยู่แต่มันติด ติดกิ่งไม้ไง ก็เลยแบบว่า ตัดสายเบ็ดก่อนแล้วผูกกับต้นไม้ไว้เช้ามาดูเอ้าเห็นปลามันลอย ก็เลย เอากิลอนมัดแล้วก็ ดำๆลงไปเลย แล้วก็ได้ปลามาตวงประมาณ ประมาณเจ็ดขีดอะปลาช่อนเนี่ย จะทิ้งก็เสียดายเพราะ เหยื่อปลอมก็ ราคาสูงด้วย ร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าคุ้ม เห็นไหมครับ สระ โอ้ ต้นไม้ก็ อันนู้นก็เป็นสวนข้างเคียงครับ สวน สวนหมอครับ โอ้มีหลายร้อยต้นอยู่นะครับฝั่งนู้น แต่ก็ ไม่ได้ทำแข่งนะฮะทำไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รีบไม่อะไร อย่างน้อยขอให้เรามีความสุขไม่มีความทุกข์ก็พอละ มีบ้าง ได้มากได้น้อยก็พอได้ก็มีความสุขแล้วแค่นี้ มันไม่ยากหรอก มาขามมานี่ เร็ว มานี่ นี่ พาเที่ยวแล้วชอบ ทะเลถลายนะมะขามนี่ มันยังเล็กมากครับเล็กหลายต้น ก็ปลูกไปเรื่อยๆใส่ปุ๋ย พ่นยา อันนี้เดี๋ยวก็จะใช้แบบยาฆ่าหญ้าและกำจัดวัชพืช ดีนะช่วงนี้ฝนมันยังเว้นช่วงให้นิดหนึ่ง ก็เลยได้มาถ่าย คงถ่ายคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้นะครับ แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะแนะนำหรือว่าติติงในเรื่องใดๆก็ สามารถแนะนำได้ อันนี้ก็ มารับจ้าง รับจ้างเขาทำสวนนะครับ มันก็ติดติดขัดขัด พูดไม่ค่อยเก่งอายกล้อง แต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมไม่ค่อยท้อเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ทุกข์ด้วย ชิวๆไลฟ์สไตล์มันคนละรูปแบบกัน อันนี้ก็เป็นชะนีครับ ชะนีเผาชะนีเผา ฝากด้วยนะครับจากคนบ้า Channel มะขามไปแล้ว มันดื้อมันซนครับ เลยต้องลามมันนิดนึง บาย อืมมะขาม สุดแสนจะแหงเงิน ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับ ก็มีบะ สวยบ้างเก๊บ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ ทำยังไงให้มีความสุขก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้อายุราวประมาณสองปีครึ่งครับ เอาละ วิ่งหนีอีกแล้ว อันนี้ มันชอบกินทุเรียนมากเลยเวลาทุเรียนสุกนี่มะขามนี่ ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แต่ถือว่าพอได้ ค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆ มีเงาะอยู่สี่ต้น มะพร้าวก็ ถ้าถึงเวลาก็สมควรจะต้องวางยาแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ แข่งขันกับต้นทุเรียนมากเกินไป ไม่สะดวกสบายในการเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็มันจะบัง แสงบังอะไรด้วยก็เลย ลำบาก ในหลายๆเรื่อง